ยายมอนได้ซุปเห็ดไคใส่จิโป่มค่ะเพื่อนๆ ไปขุดแต่มื้อวานนี่เนาะค่ะ ได้บ่กี่โตดอกค่ะ ก่อนอื่นเราก็เอาจิโป่มมาคั่วนะคะ คั่วกับพริกสดค่ะ เป็นอาหารพื้นบ้านทางภาคอีสานเนาะค่ะเพื่อนๆ ก็อย่าว่ากันเด้อ เป็นอาหารที่พ่อแม่ผู้เฒ่าผู้แก่พากินแต่สมัยโบราณค่ะ มื้อนี้ยายมอนป่นจิโป่มใส่เห็ดไคค่ะ เห็ดไคนี่ก็แต่สมัยไปหาเนาะค่ะ แล้วก็นึ่งใส่ฟรีซไว้เนาะค่ะ ยายมอนก็มาต้มนะคะ ต้มใส่น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็จะเอามาซุปนะคะ ซุปใส่กันกับจิโป่มนะคะ ที่ยายมอนตำไว้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ตักใส่ครกนะคะ ครกกับสากนี่ก็เป็นอุปกรณ์เครื่องครัวที่มีทุกเฮือนเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นเมนูของทางภาคอีสานเฮาค่ะ มันแซ่บๆ เลยค่ะเพื่อนๆ ก็อย่าว่ากันเด้อเพื่อนๆ ทางภาคอื่นค่ะ เป็นวิถีชีวิตเนาะค่ะ เป็นอาหารที่อร่อยมากๆ ค่ะ อาหารชั้นเลิศเลยล่ะค่ะ สำหรับผู้เคยกินเนาะค่ะเนาะ ซุปเห็ดไคใส่จิโป่มค่ะ หลังจากตำทุกอย่างให้ละเอียดแล้วก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็ผงปรุงรสคือเก่าค่ะ แล้วก็หอมชีใบเลื่อยหั่นนะคะ หั่นฝอย ยายมอนใส่ลูกโดดนำเด้อค่ะ นิดหน่อยค่ะ แล้วก็เฮาก็คนใส่กันนะคะ กับที่เฮาตำไว้นะคะ รสชาติก็อย่าเฮ็ดเค็มเนาะค่ะ มันจะได้รสชาติของเห็ดนะคะ ได้ความหวานของเห็ดนะคะ นี่ค่ะ ซุปเห็ดไคใส่จิโป่มค่ะ จิโป่มจิหล่อนะคะ ยายมอนจะกินกับไข่ต้มนะคะ ไข่ต้มนี่ก็เป็นไข่เป็ดที่เลี้ยงเนาะค่ะ เหลือกินก็แบ่งขายค่ะ อันนี้ยายมอนเก็บไว้กินเนาะค่ะเพื่อนๆ ไข่ต้ม ป่นจิหล่อใส่เห็ดไคค่ะ กับสะตอค่ะ กับผักสดหลายๆ ชนิดเนาะค่ะ ขอบคุณที่มาชมคลิปค่ะเพื่อนๆ